เนี่ยคือฉันและเนี่ยก็เพื่อนสนิทของฉัน ไอ้ปอนอะนะ สนิทกันตั้งแต่เด็กแล้ว มาโรงเรียนตามปกติเหมือนทุกวัน พวกเรามักจะนั่งติวหนังสือกันเป็นประจำ ไม่เคยนอกลู่นอกทาง จนกระทั่ง
สนุกมาก มึงกินอะไรกันไหมคะ
ไม่เอาอ่ะแล้วมึงจะไปไหน
กูจะไปหาเพื่อนกู บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กูพอแล้ว ขออนุญาตไปหาเพื่อนก่อนนะคะ
เออเอออย่าไปนานละกัน
บาย
มึงเป็นหรือเปล่าช่วงเนี้ยน่าเครียดๆอ่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ไอ้ปอนเดี๋ยวนี้ติดเพื่อนไม่รู้ไปทำอะไรกันหนังสือก็ไม่ค่อยมาติวเลย
เอาหน่าก็เป็นอย่างนี้แหละตามภาษาวัยรุ่นก็ติดเพื่อนกัน
หรือว่าไอ้ปอนมันจะไปเสพยากันหรือเปล่าวะ
บ้าไอ้ปอนที่จะไปเสพยา
ไม่แน่นะมึง มันอาจจะไปชวนกันเสพก็ได้
คนอย่างไอ้ปอนเนี่ยนะจะไปเสพยา
เออเออไม่เชื่อก็แล้วแต่ ลองดูก่อนก็ได้
มึงกูไปก่อนนะ
เฮ้ยปอนไปทำอะไรมาทำไมตาค้ำจัง
กูก็ไม่ได้ทำอะไรปะ
ก็ถามดีๆจะหงุดหงิดใส่ทำไม
กูก็แค่นอนดึกอ่านหนังสือเยอะแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
อย่ามายุ่งกับกู
แก้ม แก้มเป็นไรปะเนี่ย
ฮะ
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
เฮ้ยจริงเหรอวะกูว่าไอปอนปกติมันก็ไม่ใช่คนแบบนี้นะหรือว่ามันจะไปเสพยามาวะ
บ้าคนอย่างไอ้ปอนเนี่ยนะจะไปเสพยา
แล้วไปตามดูมันดีไหมล่ะ
เออเราไปตามดูมันกัน
เฮ้ยบอส อะไรบอส
เคตามีนคือยาสลบที่ใช้ในทางการแพทย์สำหรับการผ่าตัดและบรรเทาอาการปวด โดยมีฤทธิ์กดประสาทและเปลี่ยนแปลงการรับรู้ โทษของมันคือ ทำให้เกิดภาพหลอนและอาการหลุดจากความเป็นจริง ส่งผลต่อความจำและการเรียนรู้ เสี่ยงต่อการเสพติด อาจถึงขั้นชักหรือหมดสติได้หากใช้ในปริมาณมาก